สวัสดีครับพบกับช่องตะลอนทริปไบเกอร์นะครับผม วันนี้ผมก็จะไปนครปฐมกันนะครับ มีภารกิจด่วนนะฮะต้องไปถึงนครปฐมประมาณก่อนประมาณ9 โมงเช้าแล้วครับต้องทำเวลาฮะตอนนี้ก็จะเข้า7 โมงแล้ววิ่งรถอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ตอนนี้ก็ไม่อยากจะใช้ความเร็วมากนะครับก็ใช้80 ถึง 90นะครับผม อากาศวันนี้ก็ เริ่มครึ้มๆนะครับ เหมือนจะมีฝนช่วงเช้า ครับ ตอนนี้ผมก็มาเส้นหลักวิ่งเข้าเส้นนครปฐมนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ก็ตัดภาพไปฮะรถเยอะนิดนึงครับ ก็จะวิ่งกันไปเรื่อยครับใช้ความเร็วอยู่ประมาณ80 ถึง 90นะครับผม <laughs> สำหรับภารกิจวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ คงจะไปไหว้พระขอพรแล้วก็คาเฟ่นะครับหลักๆเลยเพราะว่าถ้าเสร็จธุระแล้วก็จะแวะนิดนึงนะครับ เป็นภารกิจด่วนนะฮะ <laughs> ต้องถึงอยู่ก่อนประมาณ9 โมงเช้าแล้วครับ ตอนนี้ก็7 โมง 8 นาทีแล้ว ก็จะขับรถไม่เร็วมากนะครับแบบว่าถ้ายังไงก็ ถ้าเลทได้ก็เลทฮะ แต่ว่าไปถึงก่อนก็ดีไปครับ ฮะเส้นทางนครปฐมก็รถก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับผมก็ ไปแต่รถยนต์นะฮะไม่ค่อยที่จะเอามอไซค์ไป แต่ครั้งนี้เอามอไซค์ไปฮะ คิดว่าน่าจะไวกว่า ครับเราก็ขับไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็เข้าเขตพื้นที่นครปฐมแล้วครับผม เข้าเขตอยู่ประมาณ 7:30 ครับขับรถมาอยู่ประมาณ30 นาทีฮะ แต่ก็คงอีกนิดนึงครับอยู่ประมาณ16 กิโลฮะก็อาจจะถึงนครปฐมแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากกดติดตามแล้วก็รับชมคลิปด้วยนะครับ ผมกำลังจะไปไหว้ขอพร พระปฐมเจดีย์นะฮะคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครปฐมครับ ครับ ผมกำลังจะไปเพื่อขออวยนะครับ <laughs> ขอพรอธิษฐาน ข้างที่หนึ่งนะ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจนะครับ ข้างหน้าผมเลยโรงเรียนนายสิบตำรวจนะฮะ นี่ฮะรถไฟ รถไฟ รถไฟ ผมกำลังจะไปไหว้ขอพร พระปฐมเจดีย์นะฮะ ของจังหวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครปฐมครับ ตอนนี้ผ่านไปได้ฮะ โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากกินกาแฟนะฮะ อะไรขึ้นชื่อของนครปฐมครับ กาแฟเนี่ย คิดไม่ออกเลย นะฮะแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายครับ ซ้าย นั่นไงครับ พระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐมอะ ของคู่บ้านคู่เมือง วิวสวยมาก เห็นเลยครับ โอเคทีนี้เราก็หาที่จอดรถนะครับ นะเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นข้างหน้าเลย
คันรถหรอกครับ ขอพรหลวงพ่อสามอย่างก็พอ
เนี่ยฮะถึงแล้วครับ
อย่างแรก ครอบครัวมีความสุข
องค์พระนครปฐม
นะ ถ้าไม่มีความสุขนะครับ ในบ้านมีใครเจ็บป่วยสักคนหนึ่งก็ ทั้งบ้าน
พ่อถูกหวยได้ซื้อส้มตำมาให้น้องกิน
ทุกข์ไปหมด โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ย
ขอรางวัลสัก 10 ล้าน 30 ล้านนะฮะ
นะก็เป็น ค้าขายก็
โอ้ไหว้องค์พระธาตุนครปฐม
ไม่ค่อย สะดวก
น้องนี่ดิ
นะคิดถึงพ่อแม่ที่นอนป่วยอยู่ที่บ้าน
ข้าวไม่มีกินแต่เช้า
ฉะนั้นนะ
ไหว้พระ
บอกว่า
ขอพรนะครับ
ครอบครัวมีความสุข ก็คือในบ้านเนี่ย
เป็นผู้ที่มีบุญมีบารมี
ทำบุญ
มีความหวังในวันข้างหน้า
แต่ปีนี้ไม่มีงาน มันเงียบหน่อย
ได้มาถวายทรัพย์
ไม่มีงานเทศกาล
ให้กับหลวงพ่อ
แต่ถ้ามีงานเทศกาลนะโอ้ตรงนี้คนมากมาย
เพื่อจะซื้อที่ดินถวาย พอหลวงพ่อได้บอก
นะใครๆก็มา คิดดูที่ว่าปีหนึ่ง50,000 กว่าคน
ไหว้พระ
ทำมาแล้วเกือบ10
ขอบุญ
ปีแล้วท่านลองเอา50,000 คูณเข้าไปดูสิ
อธิษฐานขอบุญนะครับให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วทำไมถึงรู้ว่า แต่เหรียญอย่างอื่นอ่ะเยอะแยะนะแล้วทำไมถึงไม่มี ก็เขาใช้แล้วได้ผลเขาก็ต้องติดตัวไป ท่านจะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ หรือว่าท่าน จะไปไหนก็แล้วแต่เกี่ยวกับงานก็แล้วกัน งาน
วางนะครับเขาไม่ให้ ผมจะวางดอกไม้ก่อนนะครับ
ถึงแม้จะไม่
แล้วก็
แต่ท่านก็ยังระลึก
วาง
พ่อแม่ถึงไม่อยู่แล้ว
เก็บแผ่นทองไว้แปะ พระพุทธรูปนะ
เชื่อมั่นที่สุดนะครับ
เนี่ยฮะ
ก็คือบุญกุศล ถ้าท่านตั้งใจ
ผมเคยมาตั้งแต่นานแล้ว
รับรองนี่ ไอ้ดวงดีที่ไหนไปได้
นะฮะ การแปะองค์ผมคงจะไม่แปะอะไรมาก ยังไงก็แปะ ศีรษะพระครับ เพื่อให้ที่แบบ มีความคิดมีความรู้ฮะ แล้วก็เก็บไว้สอดลงในถัง แล้วผมก็จะแปะ ตรงที่หน้าอกนะครับ หน้าอก ฝั่งซ้าย นะครับ เพื่อที่แบบ จะให้ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักได้ <laughs> โอเค นะฮะไปองค์ต่อไปดีกว่าครับ แล้วก็ แปะหลังนะครับ เพื่อที่จะให้ดูมี นะครับ แปะข้างหลังเพื่อให้ดูมีความ เกรงขาม มีอำนาจนะฮะ เชื่อว่าอย่างนั้นให้ดูแผ่นหลัง นะครับ สวยมาก เดี๋ยวก็จะเดินรอบดูนะครับ พระเนี่ยครับพระปฐมเจดีย์ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ กำลังเดินชม ไม่ได้เข้ามาวัดนานแล้ว ก็จะขอ ครั้งแรกปีนี้ครั้งแรกก็เข้าวัด พระปฐมเจดีย์ครับ นะฮะสวยมาก สวย เดินชม รอบๆนะครับ พระปฐมเจดีย์ เพิ่งเคยเข้ามา ครั้งแรกเหมือนกัน ในตรงนี้ในจุด
จึงบอกว่าการถวายที่ นะซึ่งมีดิน
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะ ไปกันต่อนะครับ ว่าจะไปคาเฟ่แล้วก็ค่อยกลับกรุงเทพนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะ พระปฐมเจดีย์ เดี๋ยว ไปขึ้นรถดีกว่าครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางต่อนะฮะ เราจะกลับกรุงเทพแล้วนะฮะเดินทางต่อ เดี๋ยวจะไปแวะคาเฟ่ก่อนนะครับ <laughs> ครับ ตอนนี้ผมก็ จะไปเส้นทาง มุ่งหน้าสู่เข้ากรุงเทพครับ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านนะครับ ว่าจะไปแวะคาเฟ่อะไรสักอย่างหนึ่งฮะจำชื่อไม่ได้ โอเค ฮะ มุ่งหน้าตรงไปเลย ครับ ตอนนี้เราก็ถึง <laughs> คาเฟ่แล้ว เดี๋ยวเรา หามุมกินข้าวดีกว่าครับ เนี่ยฮะสวยมาก เออ อะไรนะส้มโอ เนี่ยฮะ อาหารเรามาแล้วนะครับผมเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวกะเพราไข่เจียวครับ อันนี้ก็จะเป็น ส้มตำกุ้งสดนะฮะ อร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นอัญชันมะนาวอันนี้ก็เป็นอัญชันมะพร้าวครับลองถามว่ามาฮะกินคนเดียวแน่นอน <laughs> กินคนเดียวแน่นอน เนี่ยฮะสั่งให้คุ้มฮะ อาหารบรรยากาศ ระดับพรีเมียม นะฮะ บรรยากาศรอบๆ เนี่ยครับ วันนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่ กิน ข้าวระดับนี้ ก็ทำการปิดคลิปนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็คงจะไม่มีอะไรมาก ก็มาจังหวัดนครปฐม มาทำธุระเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครับ ก็ไปแวะสักการะพระปฐมเจดีย์แล้วก็ขากลับมาก็มาแวะคาเฟ่นะครับ EP นี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากยังไงก็ถ้า ถูกใจฝากแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ